กลับเข้าสู่ TheGoldenSinger รอบ ยี่สิบห้า คนสุดท้ายสาย E ในช่วงที่แล้วเราได้ซาบซึ้งไปกับบทเพลงและเรื่องราวความรักของคุณโซจูกับภรรยาจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ทั้งสตูดิโอเขาก็สามารถคว้าคะแนนจากป๋าเต็ดไปได้ แปดสิบเก้า คะแนน ยังต้องไปลุ้นกันต่อกับคะแนนจากกรรมการอีกสองท่าน และผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปจะมีไม้เด็ดอะไรมาฟาดฟันไปชมพร้อมกันครับ
กลับมาอยู่กันต่อกับรายการ TheGoldenSinger ครับ เราอยู่ในโค้งสุดท้ายของการแข่งขันรอบ ยี่สิบห้า คนแล้วนะครับ นี่คือการแข่งขันของสาย E ครับ
โอ้โห คนต่อไปนี่ก็ต้องบอกเลยนะว่าผู้แข่งขันคนนี้เขาก็เป็นสาวน้อยแม่กลองครับ ถ้าใครจำน้ำเสียงของเธอได้ เธออะขึ้นมาบนเวทีแล้วเธอก็บอกว่าแม่เธอไปโม้ไว้เต็มบขสเลย
อ๋อ
ตอนแรกเราก็ว่าเสียงพูดเธอมีเสน่ห์แล้วฮะ แต่เสียงร้องของเธอยิ่งมีเสน่ห์เข้าไปใหญ่ครับ
โอ้โห
ผมกำลังพูดถึงน้องแยมพันชิตาครับ
หลังออกอากาศไปก็ feedback ดีมากค่ะ ตามตลาดก็คือแม่ก็เมาส์ฉ่ำเลยค่ะ คือเขาเมาส์บคสแบบยังไม่พอใจเอาอีก โทรไปแบบหาญาติหานี่ดูหรือยังเงินล้านออกรายการนั่นนี่ <laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็ อุ้ยมีอันหนึ่งหนูไอ้นี่มาก ก็คือเหมือนเป็นพี่ชีก็แบบเหมือนแชร์ แล้วเขาก็แบบเหมือนพิมพ์มาบอกว่าแบบหนูเป็นความภูมิใจของแบบของแม่กลอง ก็เลยแบบ ย้ายบ้านไม่ได้แหละ รอบ ยี่สิบห้า คนนี้หนูเลือกเพลงแค่ได้คิดถึงของคุณยารินามาเพราะแบบ เคย ผิดใจกับเพื่อนนะ แล้วก็ ห่างกันออกไปแล้วก็ เพลงนี้ถ้า มีโอกาสหนูก็อยากร้อง ให้กับเพื่อนคนที่ผิดใจกันแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากถ้าเขาได้ฟังก็รู้สึกว่าอยาก บอกว่าขอบคุณทุกอย่างแล้วก็ขอโทษ ด้วย ก็คิดถึงอะ คิดถึงมากเลยค่ะ
วันนี้ครับบทเพลงที่เลือกมาร้องนะครับคือเพลงแค่ได้คิดถึงของพี่ยารินดาครับครั้งนี้ครับจะทำให้คุณแม่หอบความภาคภูมิใจไปเมาส์กับเพื่อนที่บขสได้มากแค่ไหนไปพบกับเขากันเลยครับน้องแยมพัชชิตากับเพลงแค่ได้คิดถึงครับ
ตั้งแต่ครั้งที่เราจากกันแสนไกลเหตุและผลมากมายไม่เคยสำคัญเท่ากับความรู้สึกที่ใจของฉันนั้นเก็บให้เธอ แต่ละครั้งที่เราผ่านมาพบกันอาจบังเอิญได้ยินข่าวคราวของเธอนั่นคือความรู้สึกที่ดีที่ฉันคอยอยู่เสมอ ขอบฟ้าที่เรานั่งมองคราวนั้นยังมีความหมาย ต้นไม้ลำธารยังมองยังคิดถึงเธอมากมาย ชีวิตที่มันขาดเธอวันนี้ยังเดินต่อไป แค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจ หยิบเอาภาพที่เรากอดคอด้วยกันและได้ยิ้มกับมันด้วยความชื่นใจและก็ยังเสียดายกับการสูญเสียเธออยู่เรื่อยมา ได้ยินเสียงบทเพลงที่เธอชอบฟังและทุกครั้งก็ยังแอบมีน้ำตายิ่งเวลารู้สึกไม่มีไม่เหลือใครอยู่ตรงนี้ ขอบฟ้าที่เรานั่งมองคราวนั้นยังมีความหมาย ต้นไม้ลำธารยังมองยังคิดถึงเธอมากมาย ชีวิตที่มันขาดเธอวันนี้ยังเดินต่อไป แค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจ ขอบฟ้าที่เรานั่งมองคราวนั้น ต้นไม้ลำธารยิ่งมองยิ่งคิดถึงเธอมากมายชีวิตที่มันขาดเธอวันนี้ยังเดินต่อไป แค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจ และจะคิดถึงเธอ ตลอด ไป
คุณแยมโอ้สวัสดีครับ
โอ้โห ฟังเสร็จแล้วรู้สึกว่าอยากเก็บแท็กนี้ไว้ไปฟังแบบเวลาขับรถไปต่างจังหวัดอะ
เสียงเพราะมาก
เออ
อยากให้เขาเข้าห้องอัดแล้ว
เออ
เออ
<laughs> จะได้เก็บเสียงไว้ฟัง
ดีมากร้องละเอียดไปหมดเลย
อืมถามสักนิดนึงถามสักนิดนึง
เนี่ย ครับ
ตั้งแต่คลิปแรกที่ออนไปตอนออดิชั่นเป็นยังไงบ้าง
อยากรู้บรรยากาศที่บขสเป็นไงบ้างครับตอนนี้
เออเนี่ยอัปอัปเดตสถานการณ์ให้ฟังหน่อย
บสแตกแตกแตกจริงค่ะ
แตกยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็คือถ้าเวลาหนูแบบไปหาแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะแบบอุ้ยดาราดารา
ดารา
อย่างเงี้ย
เออ ดาราท่านหนึ่งไปเลย
สุด
คือกลายเป็นว่าคุณลูกเขาจะมีฐานแฟนคลับแล้วนะฮะคุณแม่ครับ
ๆดาราดารา
คุณแม่ฮะคุยกับคุณแม่หน่อยสิ คุณแม่คุยด้วยหน่อยครับ
คุณแม่เล่าบรรยากาศที่บขสหน่อยได้ไหมครับ
คุณแม่ก็มีนะคะ
โอ้คุณแม่ก็มีแฟนคลับด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
เวลาแบบลูกค้ามาซื้อตั๋วใช่แม่น้องแยมไหมคะ
โอ้ เนี่ยวันนี้คุณแม่เอาเอา airtime ไปเยอะเพื่อนที่บอกคอสอบจะได้ว้ายตายแล้วมันจะออกทีวี
ต้องบอก เออ
เดี๋ยวจบจากวันนี้จะไปโม้ว่าอะไรอีก
รอฟังคะแนนอยู่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ไม่รอช้าเลยครับคุณแม่ไปฟังคำคอมเมนต์กันก่อนเลยครับเริ่มที่พี่ตู่ครับ
มา
ครับผมอืม จริงๆแล้ว รู้สึกว่า หนูทำทุกเพลงให้มันเป็นเพลงของหนูได้จริงๆอ่ะ อ่าตั้งแต่รอบที่แล้วไม่กล้าบอกเธอใช่ไหมครับพี่โจพี่ก้องเพลงนี้ก็เช่นกัน
ค่ะ
เราก็รู้สึกแบบนั้น แต่สิ่งหนึ่งถ้าอยากจะขอถามคือหนูรู้สึกว่าความยากความง่ายของเพลงนี้ของหนูอะมันคืออะไรสำหรับตัวหนู
อืม
หนูรู้สึกว่าหนูกำลังควบคุมอารมณ์ข้างในอยู่ค่ะแบบ
อืม
หนูไม่อยากให้มันร้องไห้ออกมาก่อนที่จะแบบจบเพลงไงค่ะ
เออ
ทำไมเราถึงจะร้องไห้
อืม
เพราะว่ามันแบบ หนูมี
เรื่องราว
เหมือน
story กับเพลงนี้อืม
ใช่ค่ะ story กับเพลงนี้
มันคืออะไรเล่าเล่าให้ฟังได้ไหมฮะว่า story นั้นมันคือเรื่องอะไร
อืมก็ หนูก็ผิดใจกับเพื่อนนะคะแล้วก็แบบ คิดถึงไม่ได้คุยกันมาเป็นปีๆแล้วค่ะ
อืมก็เห็นเห็นตอนท้ายเห็นเขาส่ายหัวกับตัวเองก็เลยรู้สึกว่าเออมีมีความรู้สึกอะไรก็คือความรู้สึกตรงนั้นที่พยายามอั้นไว้
ใช่ค่ะ
อืม เราว่ามันเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้มันถ่ายทอดออกมาเต็มไปด้วยอารมณ์ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเห็นในครั้งหน้าถ้าคะแนนเราดีนะในวันนี้เราได้ไปต่ออยากจะเห็นคือ รู้สึกว่าโชว์ของหนูขาด wow factor อะ
อืม
factor ที่จะทำให้แบบเซอร์ไพรส์เราได้มากกว่านี้หรือว่ามีมีการดีไซน์โชว์ให้ออกมาให้เราแบบ ไปอีกเลเวลหนึ่งผมว่าแค่นั้นเองถ้าจะแนะนำเพราะว่าสองโชว์เนี้ยมันมันมีมาตรฐานของมันที่ดีมากและ
อืม
หนูจะพามันไปที่ไหนที่จะทำให้มันดีมากยิ่งกว่านี้ไปอีกครับ
ครับ
ครับแนะนำเท่านี้ครับ
ขอบคุณพี่ตู่ครับ
ขอบคุณพี่ตู่ครับ
ขอบคุณครับ
ป๋าครับ
คือผม เหมือนเหมือนสวมหมวกสองใบ ใบหนึ่งก็ต้องเป็นกรรมการ อีกใบหนึ่งอะเป็นแฟนเพลงของแยม
อืม
ว้า
เหมือนกันเลยอะ
แล้วคราวนี้แบบผมต้องพูดในฐานะอะไรเนี่ย
ว ครับ
คือถ้าพูดในฐานะกรรมการ ผมรู้สึกว่าสิ่งสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับแยมอะมันคือความเป็นธรรมชาติ คือชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าความเป็นธรรมชาติอะ มัน มันต้องไม่เห็นความพยายามเลยแม้แต่นิดเดียวอะ
อืม
แล้วเราถึงจะรู้สึกได้ว่า เออ เธอคนนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆ ซึ่งซึ่งนั่นคือสิ่งที่พี่เห็นจากแยม ตั้งแต่คราวที่แล้ว จนถึงตอนนี้ก็รู้สึกอย่างนั้น และเป็นธรรมชาติมาก ซึ่งซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมชอบมาก ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นมันก็จะเป็นอย่างที่พี่ตู่บอกไว้ ยิ่งเข้ารอบลึกไปอ่ะ กติกามันจะบังคับให้เราต้องตัดใครบางคนออกอ่ะ เราไม่สามารถให้ทุกคนเป็นผู้ชนะไปได้ เมื่อเมื่อถึงเวลานั้นมันอาจจะสร้างปัญหา เมื่อต้องไปเทียบกับคนที่ทำโชว์ แล้วเขาก็ร้องดีเหมือนกัน แล้วก็เป็นธรรมชาติเหมือนกัน แล้วทำกราฟของโชว์ให้มันน่าตื่นเต้นมากกว่า
อืม
แต่แต่ว่าที่พูดทั้งหมดเนี่ยผมกลับมาสวมหมวกแฟนเพลงแยม ก็จะบอกว่าแบบ แต่ก็ชอบแยมที่เป็นอย่างนี้มาก เพราะว่ามัน unique มาก ผมรู้ผมรู้สึกว่าด้วย character แบบนี้ด้วยวิธีการที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งที่แยมเป็นศิลปินจริง ซึ่งซึ่งก็น่าจะได้เป็นนะ แยมร้องเพลงอะไรมันก็จะน่าฟังไปหมดอ่ะ มันจะเหมือนกับ
ครับ
เราอยากฟังเรื่องราวจากคนนี้
อืม
ขอบคุณป๋าครับพี่แพทว่าไงครับ
แพทนั่งนิ่งเลยเห็นไหมคะ
ทำไมอ่ะเพราะสวมหมวกสองใบเหมือนกันน่ะ
ใช่นั่นดึงมันอยู่
ครับ
เอาเป็นว่าขอพูดหมวกแฟนเพลงก่อนได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
เหมือนที่ตั้มพูดเมื่อกี้เลยอยากขับรถไกลๆแล้วนั่งฟังเพลงแยมทั้งอัลบั้มอ่ะ
อืม
คือมันเป็นเสียงนั้นอ่ะ
อืม
เป็นเสียงที่เราอยากได้ยินไปเรื่อยๆแล้วมัน soothing มากๆ
แต่ถ้าไม่อยากขับรถเนี่ยซื้อตั๋วที่บขสได้
เอาเดี๋ยวไปซื้อตั๋วกับแม่ได้
ได้ฮะ
แม่ก็จะบอกว่าขอดูคะแนน
ขอดูคะแนนก่อน เมื่อกี้ก็เลยนั่งนิ่งอยู่คิดอยู่ว่าจะบอกอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับเขาถ้าเกิดเขาได้เข้ารอบต่อๆไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากว่า คิดว่าลอง เมื่อกี้แพรรู้สึกว่ามันมีรายละเอียดในแต่ละคำอะ ที่พี่ว่าแยมทำได้มากกว่านี้อีก
อืม
คือขยี้ลงไปในแต่ละคำไม่ต้องทุกคำแต่ดูว่าคำไหนที่เรารู้สึกว่ามันมีนิ่งมันดีฟสำหรับเราแล้วลองไปสนุกกับมันดูเช่นสมมติหัวประโยคเมื่อกี้คือขอบฟ้าเนี่ยดูซิว่าขอบฟ้าหนูว่ามีกี่ขอบฟ้าแต่ละรอบเราร้องเหมือนกันไหมใช้เสียงได้กี่แบบแล้วอันไหนที่มัน
อืม
น้อยแต่มากในแบบของเราที่สุดอะอันเนี้ยคือที่เท่าที่พี่คิดออกในการแข่งขันนะ เออแต่อย่างที่บอกถ้าเป็นหมวกแฟนเพลงก็คือแบบมีกี่อัลบั้มเดี๋ยวเราตามฟังให้หมดเลย
ถือถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับผม
ครับขอบคุณพี่แพทมากนะครับ
มีอีกสิ่งหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณเช่นเดียวกันครับก็คือกติกาพิเศษในรอบนี้นะครับผมคณะกรรมการมีคะแนนอยู่คนละหนึ่งร้อยคะแนนครับคุณแยมต้องเปิดคะแนนจากคณะกรรมการหนึ่งท่านครับ
ขอเปิดคะแนนของ ป๋าเต็ดค่ะ
ป๋าเต็ดนะ
ปาเต้ครับ
เอาเอาหมวกไหนของป๋าคะ
ครับ ทีนี้แหละป๋าลำบากเลยว้าวุ่นเลยว่าฉันจะใช้หมวกไหนเขียนคะแนนนะทีเนี้ย
เอาละสิคุณแม่ครับ แรงสูงที่สุดตอนนี้คือเก้าสิบเจ็ดคะแนนคุณแม่ว่าน้องแยมของเรา จะกลายมาเป็นจ่าฝูงไหมครับ
คุณแม่ขอเก้าสิบแปด
อ้าว
เออ
ถ้าได้เก้าสิบแปดขึ้นบขสฟรีตลอดชีพ
แม่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของบขสไอ้งาม
อ๋อ หยอกนะครับคุณแม่ครับ
เออ ครับ
งั้นเดี๋ยวมาดูกันครับว่ารอบนี้จากหนึ่งร้อยคะแนนปาเต้ให้คุณแยม เท่าไหร่ครับ ต้องมาดูกันครับว่าการเปิดคะแนนในครั้งนี้ครับคุณแยมทำได้ดีมากจริงๆครับอาจจะเกิดการขยับของแรงกิ้งก็ได้ครับ
ครับ ครับ
และหนึ่งร้อยคะแนน ปาเต้ให้คุณแยมทั้งหมด เก้าสิบสามคะแนนเก้าสิบสามคะแนน
เก้าสิบสามคะแนน สิบสามคะแนน ว้า
ขอบคุณค่
ว
โอ้โห
ะ
ถือว่าสูงนะเก้าสิบสามคะแนนเนี่ย
สูงครับสูงครับบอกเลยนะครับว่าต้องลุ้นกันยาวๆแล้วล่ะฮะเพราะว่าคะแนนเกาะกันมากและนี่เป็นการเปิดคะแนนแค่กรรมการท่านเดียวเท่านั้นด้วยครับต้องลุ้นกันต่อนะครับ
ครับ ครับตอนนี้ครับขอเสียงปรบมือกับน้องแยมอีกสักครั้งครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญน้องแยมไปพักก่อนครับ
ครับ
ผ่านผู้แข่งขันไปแล้วสี่ท่านครับพี่ตั้ม
โอ้โหเข้มข้นนะต้องบอกว่าเกรด
ใกล้แล้ว
เอ ก็หลายคนนะ
ใช่เลย
เอาละฮะมาถึงคนสุดท้ายในสายสุดท้ายครับโอ้โหต้องบอกเลยนะว่าเขาพลาดไม่ได้นะเพราะแต่ละคนคะแนนเห็นแล้วเนาะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับผมคุณผู้ชมก็เช่นกันนะฮะพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับกับ TheGoldenSinger เวทีเสียงเพราะ
เสียงเพล